DeepSeek เนี่ยจะเป็นในส่วนของพวก Data Leakage มากกว่า เพราะอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือพอมันใช้ AI แล้วถ้ามันไม่มีการทำคอนเทนเนอร์เกิดขึ้น ข้อมูลที่เราโยนเข้าไปเขาเอาข้อมูลเราไปใช้ต่อ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นผมอย่างเคสที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังก็คือเอาข้อมูลด้านการเงินโยนเข้าไปถามเพื่อให้ Gen AI มันสร้าง report ให้ แล้วมันไม่มีการทำคอนเทนเนอร์ ถ้าผมเป็นคู่แข่งคู่ค้าหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วอยากรู้ข้อมูล ผมก็แกล้งถาม AI แล้วก็ถ้าโชคดี AI ตัวนั้นเป็น AI ที่ไอ้บริษัทนี้ใช้อยู่ แล้วมันมีข้อมูลค้างอยู่แล้วไม่ได้ทำคอนเทนเนอร์ผมก็จะได้ข้อมูลตัวเลขของเขาออกมาก่อนที่ auditor จะมีการเซ็นแล้วก็ประกาศบนหน้า Public อะไรอย่างนี้เกิดขึ้น
เงินเดือน CEO เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถ้าสมมติผมโยนเข้าไปถูกป่ะถ้าสมมติผมเป็นฝ่ายบัญชีเป็นฝ่าย บุคคล แล้วก็กำลังจะต้องจ้างพนักงานใหม่ แล้วก็ลองแกล้งถาม AI ดูว่า ถ้าเป็นตำแหน่งเนี้ย rate ตลาดควรจะอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อมูลค้างอยู่นั้น แล้วถ้าเกิดมีคนมาถาม ใช้คำถามที่ถูกต้อง AI ก็จะให้คำตอบ มันแค่มีวิธีถามนั่นเอง